นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนงานเชื่อมไฟฟ้ากันเป็นครั้งแรก นะเราไม่ได้สัมผัส เราไม่ได้ลองเราไม่เป็นอะไรเลยเข้าใจไหมครับวันนี้เราเรียนทฤษฎี บ้างแล้วนะครับ ก็อื่นอื่นเลยนะครับก็ จะให้เรารู้ เข้าใจ ก็คือเรื่องการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ วัตถุประสงค์หลักนะครับวันนี้ก็คือ เราใช้เครื่องมืออุปกรณ์ได้อย่างถูกต้อง และก็ปลอดภัยโอเคไหมครับ ดังนั้นวันนี้นะครับก็คือ ให้เรารู้เข้าใจ ว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างชื่ออะไรบ้าง แล้วก็ทำงานแบบไหนยังไงโอเคไหมครับ โอเคนะครับไปไวๆเลย อันอื่นนะครับอื่นแรกเลยนะครับก็คือมารู้จักตรงนี้ก่อนนะครับก็คือ หน้ากากเชื่อมไฟฟ้า นะครับอันนี้ก็คือหน้ากากเชื่อมแบบมือจับ หามือถือหรือมือจับแบบนี้ นะครับหน้ากากเชื่อมมีอยู่สองแบบ นะแบบมือจับมือถือแบบนี้ กับแบบสวม แบบสวมแบบนี้ครับแบบสวมนะที่เรา คุ้นเคยกันก็คือแบบนี้ แบบสวมเปิดปิดอันนี้แบบธรรมดา แบบสวมเนี่ยมันมีแบบธรรมดาอันนี้แบบธรรมดานะครับ กับแบบออโต้ แบบนี้ออโต้เราใช้นะ เดี๋ยวเราคุยใช้นะครับแบบออโต้ แบบนี้ นะครับแบบออโต้อันนี้คือเขาให้ว่าเป็นแบบสวมธรรมดาแบบสวมแบบออโต้เข้าใจไหมครับ มีมูลค่าค่อนข้างแพงเมื่อก่อน จับต้องยากแต่สมัยนี้แบบนี้แบบเรานี้จับต้องได้แล้วโอเคนะครับ ดังนั้น ครูอยากจะให้เรา ใช้แบบนี้ก่อน แบบธรรมดาแบบนี้ก่อนเพราะว่าอะไร เพราะว่าป้องกันความเผลอเลอเรา นะครับเวลาเชื่อมเชื่อมไปวางบนโต๊ะมั่งอะไรมั่งพังหมดถ้าเราเอาแบบนี้มันมีมูลค่าไง จะ save หน่อย เข้าใจไหมครับแล้วก็จะยืดอายุการใช้งาน แล้วก็เพื่อที่จะให้เรารู้จักการการใช้แล้วก็การปรับการแต่ง อุปกรณ์หน้ากากตรงนี้โอเคนะครับ ดังนั้นมาดู มาดูหน้ากาก หน้ากากตรงนี้ นะเราสามารถเปลี่ยนได้ถอดเปลี่ยนแบบนี้ได้ เป็นกระจกใสกระจกทึบแบบนี้ เข้าใจไหมครับครูมีกระจกมาให้เราเปลี่ยน ในกล่องนู้นนะครับ ดังนั้นกระจกถ้าเป็นทึบแบบนี้ ค่อนข้างมีราคาหลักร้อยนะครับบ้านนอกนะตามตามต่างจังหวัด